สิชุลคิดก็ลบคิดละถึงมาคิดก็ตละติกตาบาบาติกชุลไม่ชีเดดมามาติกบลคิดเดดละ
อุตเตฮอลนออุทิเตนะสามโมงถึง
เออชุล
ถึงที่หนึ่ง
เออก็อ่า就คืออยากกินกาแฟ
กาแฟ
ชุลถึงก็ถึง
มันมโนคุยกันรู้เรื่อง เชลสมาริบราเชลสมาริฮะเยซูกรามานาชิเดกะดามาริฮานามาสุริยา โอ้ชิเดกะเดกะดามาสุริฮามาริชดาระยาสมาริบริยา แล้วก็คุยกันรู้เรื่อง เมื่อลองถามมันดิคุยอะไร มันก็จะตอบว่าอ๋อกำลังคุยกันอย่างนี้อีนี่ก็เออห่อหมกเพราะอะไรมันคุยกันสองคน ปัญญาอ่อนด้วยกันทั้งคู่ปัญญาอ่อนกับปัญญาอ่อนคุยกันมันเคยเห็นคนบ้าโรงพยาบาลศรีธัญญาไหม ไอ้นี่คุยเรื่องพัดลม อีนี่คุยเรื่อง บ้าน เอออีนี่คุยเรื่องพัดลมเนี่ยพัดลมเบอร์ห้ากำลังเปิดเย็นดีจังเลยจะเปิดเบอร์สองได้ไหมเบอร์สับเบอร์ห้ามันแรงเกินไปมันเย็นดีนะแต่มันแรงเกินไปเอาเบอร์สองดีกว่าไหมไอ้นี่คุยเรื่องบ้านหลังคานะเนี่ยหลังคาบ้านเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่แล้วมันกำลังรั่วเนี่ยพื้นบ้านก็เหมือนกันต้องทุบใหม่ในกำแพงบ้านแต่คุยกันนั่งคุยกันอีกคนนึงคุยเรื่องพัดลมอีกคนนึงคุยเรื่องบ้าน แต่คุยกันได้รู้เรื่องมึงงงไหมเนี่ย ลักษณะที่มันคุยภาษาเทพกันเนี่ยเหมือนกับการคุยกันเหมือนคนบ้าโรงพยาบาลน่ะนั่งคุยกันรู้เรื่อง มาดาบาลเสดกังกะเรชามาริสกะดาปชารามาฮายริมาฮายริสเรเกชุสติตปรมหามานิกาบุริยาดาสุรมาริยา กูบอกผู้ภาษาไทยกูฟังไม่รู้เรื่องเจบรยาเซโชเปตินิยหามูกัมปเดดาโตมาไตสดาภาษาไทย เทชาตะ กูติกระโถนไม่มือกูนี่สั่นมากกูจะเคลี้ยงแล้ววันนั้นนะ